เรื่องแรกที่อยากจะมาเล่าให้ฟังกันก่อนนะฮะ อันนี้พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีกันก่อนเลย เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของ AI เนี่ยมันพัฒนาไปได้ไกลมาก แต่ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็น AI ของคนไทยฮะ
ค่ะ
เรื่องของ AI ที่มีชื่อว่าเว้าจา เป็น AI ที่แปลข้อความเสียงพูดอีสานที่แรกของไทยฮะ เรื่องนี้เองเนี่ยทางอาจารย์ดร.พงษ์ศธร จันทร์ยอยนะครับ ท่านอาจารย์วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ม.ขอนแก่นเนี่ย ท่านก็บอกว่าปัจจุบันนี้การพัฒนา AI เนี่ยทั่วโลกให้ความสนใจ แม้จะมีการใช้แต่มันยังคงอยู่ในรูปของภาษาอังกฤษ อยากจะใช้เทคโนโลยีตัวนี้แหละมาเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ภาษาถิ่นให้คงอยู่ เขามีการรวบรวมเก็บฐานข้อมูลเสียงภาษาอีสานนะฮะมากกว่า 5,000 ประโยคนำมาสู่การแทนเสียงด้วยการใช้แบบจำลองทางสถิติ เกิดเป็น AI แปลงเสียงเวอร์ชั่นแรกครับ แล้วก็พัฒนามาเป็นเวอร์ชันที่ 2 หรือว่าเว้าจาในปัจจุบัน ใครที่สนใจนะครับนำ AI เว้าจาไปใช้งานเนี่ยก็สามารถติดต่อได้